ถ้ามี mindset แบบนี้การันตีเป็นแอร์ได้แน่นอน สิ่งแรกเลยนะคะ ความกลัว จงอย่ากลัว เพราะว่าความกลัวเนี่ยบางคนแบบกลัวไม่กล้าสมัครแอร์เพราะว่ากลัวว่าจะไม่ได้นะคะ น้องยังไม่ได้เริ่มเลยอะแล้วน้องกลัวแล้วอะเราให้เริ่มก่อนได้ไหมว่าอะไรจะเกิดขึ้นหรือยังไม่รู้ในอนาคตเลยฉะนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องกลัวก่อนฉะนั้นเอา mindset ที่ออกไป ตัดความกลัวออกไป แล้วก็เปลี่ยนเป็นกล้าที่จะลงมือทำดีกว่า ข้อที่2นะคะคำว่าไม่ได้อะสำหรับครูอะไม่มีในโลกใบนี้ คนที่ไม่ได้คือคนที่หยุดทำข้อที่ 3 อย่าตื่นเต้น เพราะว่าความตื่นเต้นมันทำให้แบบหูดับ ให้ทำให้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แล้วก็ทำให้ควบคุมสติไม่ได้ ดังนั้นถ้าเกิดคนเราตื่นเต้นมันจะออกมาในมุมที่แบบตลก ที่ไม่สามารถควบคุมได้ว่าเฮ้ยเรามองกรรมการหรือเปล่า เราธรรมชาติหรือเปล่า เรายิ้มหรือเปล่า ดังนั้นพยายามอย่าตื่นเต้น เพราะว่าตื่นเต้นมันจะทำลายทุกอย่างท่องไว้ ข้อที่ 4 คนที่เราสัมภาษณ์นั้นอ่ะก็คือเพื่อนร่วมงาน your future colleagues ถ้าคิดแบบนี้มันจะทำให้เรา relax เราไม่รู้สึกเกร็ง แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าเขาต้องมาตัดสินชะตาชีวิตเรา เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะทำงานกับใคร ฉะนั้นเราคุยกับเขาแบบเป็นธรรมชาติ enjoy แล้วก็ relax ข้อสุดท้ายข้อนี้แพงมากนะคะ เราจะต้อง play to win เราเล่นเกมนี้เพื่อต้องชนะเท่านั้น อย่าคิดว่าเล่นเกมนี้เพื่อแค่ไม่ให้แพ้ เพราะถ้าเกิดคุณคิดเพียงแค่เพื่อไม่ให้แพ้ คุณจะไม่ put effort ทุกอย่าง คุณจะไม่พยายามทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมา แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณต้องชนะเท่านั้น คุณต้องเป็นม้าตัวหน้าเท่านั้น แล้วโฟกัสที่เป้าหมาย แล้วพุ่งชนเลยค่ะ รับรองได้แน่นอน